อ้าวมาแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วกันนะเดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน ตกลงผมโหลดเป็น BlueStacks มาให้เพื่อนๆดูเลยนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ผมลองเล่นไปแล้ว พอมาถึงตอนแรกอะเราจะมีสายฟ้าทั้งหมด หนึ่งร้อย สายฟ้านะ อันนี้ผมเล่นถึงเลเวลสี่แล้วนะ หนึ่งร้อย สายฟ้า แล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันรีทุกยังไงอะรียังไงไม่รู้ผมคลิกแล้วมันดูไม่ได้ นะลองจิ้มจิ้มดูละ มันก็มีหลาย อ่าโหมด battle มันมีอยู่สามโหมดนะ ก็คือโหมดโหมดโซโล่คือสู้กันหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เออแล้วก็เป็นโหมด Survival คือจะมีผู้เล่น สิบ คน แล้วก็ Deathmatch Deathmatch เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเวลสิบอะเนาะสิบ player สิบ คน kill you must you can in time get high kill อ่าฉันแบบว่าว่าใคร kill เยอะสุดในรอบนี้นะ ก็เป็นผู้ชนะ ผมเล่นมานี่ผมยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยนะแบบไปถึงปุ๊บไม่เคยได้ฆ่าเลยตายก่อนทุกทีไม่เป็นอะไรมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เล่นแบบเป็น แบบฝึกก่อนนะนะ เออแล้วก็ มารับโค้งรับ quest เนี่ยจะมี น่าเล่นนะ ได้แล้วก็ quest ประจำวันก็มีนะครับ ต้องชนะกี่ครั้งสิบครั้งอะไรเงี้ยผมเปิดกล่องได้ละ เนี่ย quest ประจำวันเล่นได้ถึงขนาดนี้เลยอ่ะเปิดกล่อง แล้วก็มี craft ของเลยนะ อ่า ประมาณว่า ตีของขึ้นมาได้ถ้าเรามี ผมอันนี้คือมันจะได้จากการสู้เนี่ยนะจากการที่เราไปเล่น พี วี พี จากการเปิดกล่องอะไรเงี้ยของพวกเนี้ย ผมก็มีของมาหลายแบบแล้วผมก็ craft ตอนแรกจะไม่มีเสื้อผ้าอะไรเลยนะ อัปเกรดได้ด้วยตีบวกนี่คือช่องตีบวกนะตีบวกของก็จะแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็มีเพชรเพื่อไว้อัพแบบว่า เอ่อ gemstone แบบประมาณว่าทำให้เราแบบโจมตีแรงขึ้น หนึ่งจุดอะไรเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากนะยังดูดูอยู่แล้วก็เหรียญที่เราเอาไปขายได้เดี๋ยวผมเปิดกล่องนี้ก่อน เหรียญที่เราเล่นเกมเราเอาไปขายได้ก็เป็นเหรียญ นี่ใบอะไรไม่รู้นะผมยังงงๆอยู่ มันคือเหรียญนี้ ตอนแรกผมงงอยู่คือเหรียญอะไรแต่มันไม่ได้จากการต่อสู้นะมันได้จากการทำ quest หลายๆแบบเนี่ย โอ วี แอล Token เนี่ย คลิกเข้ามาปุ๊บผมอยู่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วกด withdraw ได้เออเราต้องพิมพ์จำนวนเข้าไปเดี๋ยวว่าอีกสัก สองสาม วันผมจะลองถอนให้ดู อันนี้เป็นลองคร่าวๆนะวิธีเล่นอะไรเงี้ย อ่าอันนี้ก็บอกแล้วเนาะตอนแรกมีหนึ่งร้อยเออเราเล่นครั้งหนึ่งเสีย ห้าสายฟ้านะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ทำ quest เนี่ยก็จะได้นู่นได้นี่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าไอเหรียญ โอ วี แอล เนี่ยเหรียญหนึ่งกี่บาท โอ วี แอล เอ่ออันบน เหรียญละ เดี๋ยวผมลองคูณก่อนนะ คูณสามสิบสองบาท เหรียญละสองบาทเลยเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้ง ใช่เหรอ เหรียญละสองบาทเลยเหรอ แล้วผมเมื่อกี้เล่นแป๊บเดียวเนี่ยนะ ได้มาสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญ เฮ้ย ได้มาพันหนึ่งแล้วเหรอ อันนี้ผมไม่ได้กาวนะเพื่อนๆ นี่ผมก็เท่าที่เห็นเลยนะ เราก็ทำ เนี่ยผมมีสามร้อยกว่า แต่ไอ้สามร้อยกว่าเหรียญเนี่ยเราเอามาทำอะไรในเกมได้ด้วยนะ อัพของ อัพตัว อะไรอย่างนี้ได้เยอะแยะเลยนะ สัตว์เลี้ยง อ่า สัตว์เลี้ยงผมก็เป็นไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ Evil Bed Bed Bat ที่เราส่งเข้ามากันในคลิปแรก อันนี้คืออะไร ชิ้น อันนี้ก็เป็น อ๋อ ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ skill skill ก็มีเยอะนะ อ๋อ ถ้า ไอ้ skill เนี่ยเราก็ต้องไปเก็บตอนอยู่ในเกมอะ เพื่อเอาไปสู้กับคนอื่น แต่เล่นใน เล่นในคอมน่าจะเล่นยาก พูดจริงเลย อ่ะ อันนี้ก็คือช่องแรกก็คือเสื้อผ้าที่เราใส่ อ้าว ผมยังไม่ได้ใส่เลยเหรอ อะไรกันเนี่ย ใส่สิครับ รองเท้าผมก็มี รองเท้าไปไหนแล้ว รองเท้าล่ะ เฮ้ย จำได้ว่ามีรองเท้านี่นะ รองเท้าฉันละเธอ รองเท้าหายไปไหน รองเท้ายังไม่ได้ใส่ ผมจำได้ว่าผมตีรองเท้าไว้นะ งงเหมือนกัน เดินหาหารองเท้าก่อน ผมทำอะไรผิดอีกก็ไม่รู้นะ จำได้ว่าใส่รองเท้าแล้วนี่นะ โอเค เดี๋ยวลองเล่นกันดูสักตาหนึ่งเนาะ ผมยังไม่รู้เลยว่าในคอมมันจะควบคุมยังไงอะ ลองดู เป็น Survival นะครับ จะมีผู้เล่นสิบคน ถ้าผมชนะ แล้วก็ถ้าผมฆ่าจนเหลือคนสุดท้ายผมจะได้ที่หนึ่งเนาะ แต่ส่วนมากผมจะแพ้ แพ้คนแรกเลย เข้าไปถึงปุ๊บแม่งตายคนแรกเลย ทุก ทุกทีเลยนะ ส่วนมากเป็นคนไทยนะครับเนี่ยดูดิ คนไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พวกนาย นายคือใคร นายทักทายเราด้วยนะ อ่ะ มา hit and run นี่คือหนทางที่ดีสำหรับการต่อสู้กับศัตรู ผมลองดูก่อนเดินยังไง อ๋อ เดิน อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมงงงอยู่ เอาเชี่ย เดินไม่ได้แล้ว เอ้า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ผมไปทำอะไรอ่ะ ผมกดออกเหรอ อะไรวะ อ่ะเชี่ย ผมเล่นในคอมแล้ว แสดงว่าผมไปกดผิดแน่เลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เสียสายฟ้าฟรีเลย อะไรวะ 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 เอาใหม่ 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 เสียไปห้าเลยนะ แสดงว่าเล่นในคอมแล้วอย่าไปกด spacebar เหรอ เมื่อกี้ผมไปโดน spacebar แน่เลยนะฮะ ลอง พี วี พี ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง อีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่ง ลองดู ตอนนี้จะเดินอย่างเดียวละ ไม่กดตัวอื่นแปลกๆละ นี่ก็คนไทยอยู่สี่คนแล้วนะ นี่ก็ประเทศอะไรอะ อิรักเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ลองดู เมื่อกี้เสียฟรีไปเลย ห้าสายฟ้า เสียดาย อ่ะ ลองดูนะ นี่มันจะมีกล่องแล้วก็มี monster monster ตีปุ๊บก็จะ up level ให้เรานะ โอ้โหต้องคลิกอย่างเดียวเลยวะ อ่านี่ก็ได้ skill heal มาเฮ้ยมีศัตรูมา ผมเออเออนี่คือคนนะครับผมทุกคนหลบแม่งก่อน เฮือเฮือเฮือตีสิเฮ้ย heal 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 เฮ้ยเรามีฮิวว่ะพอสู้ได้ เฮ้ย เออ เออขอโทษครับทุกคนผมอินไปหน่อยนะผม kill ได้หนึ่ง kill แล้วนะครับ แล้วผมมาเปิดกล่องก่อน เออได้ skill มานิดหน่อยโอเคเดี๋ยวผม up level ก่อน ขอตีแรงหน่อยเพิ่มเลือดหน่อย โอเคมาต่อกันเดี๋ยวเลือดน้อยไปหน่อยวะ เนี่ยไอ้จุดแดงๆบน map ก็คือศัตรูนะครับก็คือคนเหมือนเราได้แหละ เมื่อกี้อินไปหน่อยนะครับอาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยหลุดหลุดนะฮะหลุด เฮือเฮือ เฮือโอเคไม่มีฮิวเลย มีแต่ skill ตี ผมมี skill เกาะอยู่น่าจะเฮ้ยมันกำลังบวกกันอยู่ว่ะ ผมจะเข้าไปแจมนะครับทุกคน มา มา โอ้เชี่ยโคตรเยอะเลย มาสองคิว อ่าเออผมคิวอีกแล้ว โอเคผมผมขอเพิ่ม เพิ่ม stack stack ก่อน แล้วก็อุดม defense หน่อย ผมหาตัวที่ drop ไอ้นี่ไม่ได้เลยอะ drop heal อะ เดี๋ยวนะผมไปหาตี monster หา heal ก่อน เหลือกี่ตัวไม่รู้ เฮ้ยมันมาว่ะขอโทษขอโทษขอหนีก่อน สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เลือดน้อย อย่าเพิ่งมาตีกูเด้อ เฮ้ย ขอเก็บฮิวเก็บอะไรก่อนได้ไหม แป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่มีฮิวเลยวะ เอ่อ ตามล่าหาฮิวก่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีเปิดกล่องหน่อยขอให้มีฮิวสีเขียวๆเถอะ ไม่มีไม่เป็นไร เฮ้ยมันตีกันอยู่ว่ะผมแม่งสายแจมว่ะมาดิ ผมกด skill รอเลย ไหนวะ เฮ้ยเชี่ยพลาดแล้วเออ <laughs> โอเคนะครับผมโดนล่อไปแล้วนะฮะไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้ kill ไปสามตัวสี่ตัว วันนี้จัดตานี้จัดไปสี่ kill นะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ น้องเห็ดของผมนะครับผมทุกเกมจะตั้งชื่อว่าเห็ดหมดเลยนะฮะใครเจอก็ทักทายได้ ก็จะได้อย่างนี้นะครับก็ kill monster ไปหก kill ฮีโร่ไปสี่ ก็ได้อันนี้เอ่อ silver ก็คือถ้าได้ครบก็ได้เปิดกล่องนะครับอันนี้ก็ถ้าเราได้ครบเราก็จะได้ รางวัล โอ้ยพูดจะเหนื่อย อี เอ็กซ์ พี อ่ากดกลับไปหน้า home เหมือนเดิม โอเคอยู่นะฮะ เมื่อกี้ก็ใจเต้นตึกตักตึกตักอยู่นะครับ อ่า ก็มารับคงรับ quest แต่ว่าเนี่ยที่เราเล่น พี วี พี เมื่อกี้มันไม่ drop ไอเหรียญ โอ วี แอล เลยนะ เราต้องมาเนี่ยมาทำเหมือนว่าได้ quest อะไรเงี้ย แต่คลิกไม่ค่อยติดนะ อ่ะ ได้สอง ก็เศษเศษสามบาทสี่บาท อ่า ผมไปอ่านใน white paper MyDoc ของเขาอ่ะ เขาบอกว่ามันจะล็อกประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง reward เนี่ยกดถอนไม่ได้ อ่า gift center อันนี้ผมเคลมหมดแล้ว เช็คองเช็คอิน โอเคหมดแล้ว อ่า เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เหลือ สามสิบ นะ ก็เล่นได้ โอ้เล่นได้ ยี่สิบ ตา แต่ไม่รู้มันรียังไง โอเคนะครับทุกคน ถ้าใครชอบยังไงก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะ ผมก็นะครับเสียตังค์แล้วนะฮะ ก็ไม่ไม่ได้บอกว่ามันดีนะ แต่ว่าผมชอบนะ เพื่อนๆว่าชอบไหมล่ะ เนี่ยมันมันดูน่า มันดีกว่าไอ้พวก Click to Earn ที่ผมเคยดอยหลายๆเกมไหมล่ะ มันดูเป็นเกมไหมเมื่อกี้เล่นแล้วมันใจเต้นตึกตักอ่ะ มันก็มันสนุกอ่ะ เออ แล้วถ้าเกมไหนที่ทำให้ผมอินก็ผมก็รู้สึกว่าผมชอบนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ